ทำได้เลยนะคะ ยืนได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เหยียบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะพ่นแอลกอฮอล์ด้วยทุกครั้งนะคะ ที่เดินเข้านะจ๊ะ เราต้องออกประตูฝั่งโน้นนะคะ เราใช้เวลาอยู่กับน้องแฝดห้านาทีนะคะ ห้านาทีนะคะ สามารถถ่ายรูปได้กับน้องแฝดนะคะ ถ่ายรูปได้แต่ จับน้องแฝดไม่ได้นะคะ หรือว่า ห้ามยืนหน้าพัดลมน้องแฝดนะคะ เพราะว่าอย่างนั้นอากาศจะไม่ถ่ายเทให้น้องแฝดนะจ๊ะ ของรอบที่แล้วนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมเดินออกไปด้วยนะคะแม่แม่ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านที่เดินเข้ามานะจ๊ะ อ่ะ มีใครอยากจะเข้าหาน้องแฝดอีกไหมจ๊ะ มีไหมคะ เดินเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาหาน้องแฝดนะจ๊ะ อ่ะ อีกห้าท่านนะคะ อีกห้าท่านนะคะ อีก อีกแค่ห้าคนเท่านั้นนะคะ มีไหมจ๊ะ มีใครอยากเข้าก็เดินเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นพี่เขาจะปิดประตูแล้วนะคะ ขอเวลาอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ประมาณสักห้านาทีนะคะ อ่ะ เข้าไหมคะ เดินเข้าไปเลยค่ะพี่เหยียบน้ำก่อนเดินเข้านะคะ เหยียบน้ำ แล้วก็พ่นแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ ก่อนเดินเข้านะจ๊ะ อ่ะ ห้าท่านแล้วนะคะ
สวัสดีทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับวันนี้วันหยุดนะครับ
เหลือประมาณอีกห้านาทีนะคะเราต้องใช้เวลาอยู่กับน้องแฝดห้านาทีนะคะสามารถถ่ายรูปได้นะคะแต่จับตัวน้องไม่ได้นะคะ
ดูน้องแฝดเดี๋ยวได้เวลากินข้าวแล้ว รอ เดี๋ยวก่อนเลย กี้กี้กินข้าวไหม อามาครับมาดูน้องแฝดกันครับนะ หญิงเล็กกับชายใหญ่เล่นกันคึกแล้วตอนนี้นะ หวงกันแล้วครับนะ ได้แล้วครับนี่เข้าเต้าถึงแล้วนะครับ มาดูความน่ารัก
พี่ๆที่อยู่ข้างในนะคะ ขอนะคะ อย่ายืนบังพัดลมน้องแฝดนะคะ เดี๋ยวน้องแฝดจะไม่มีอากาศถ่ายเทนะคะ ยืนถ่ายรูปได้นะคะ จับน้องไม่ได้นะคะ สามารถถ่ายรูป เดี๋ยวรออีกสักห้านาทีนะคะ เดี๋ยวห้านาทีนะคะ แม่ๆทุกท่านที่จะเข้าหาน้องแฝดนะคะ รอห้านาทีนะคะ ยี่สิบท่านนะคะ เราเข้าไปหาน้องแฝดครั้งหนึ่ง ยี่สิบท่านนะคะ ใช้เวลาอยู่กับน้องแฝดห้านาทีนะคะ หรือว่าแม่ๆท่านไหนนะคะ อยากบริจาคเป็นนมแฝดนะคะ สามารถบริจาคเป็นนมแฝดหยอดตู้ด้านนี้นะคะ หรือว่ารับขวั น้องแฝดได้นะคะ หรือว่าอุดหนุนน้องแฝดได้ทุกอย่างเลยนะคะ เราจะเอาไปคืนนมให้น้องแฝดนะคะ เป็นของน้องแฝดทุกอย่างเลยนะคะ จะมีเสื้อมีกระเป๋า มีกางเกง กระโปรงน่ารักมากเลยนะคะ เนื้อผ้าดีนะคะ เป็นผ้าไหมญี่ปุ่นนะคะ ผ้าดีนะคะ หรือว่าเสื้อน้องแฝดนะคะ คุณหมอพรออกแบบมาเองเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ มีทุกสีทุกไซส์นะจ๊ะ มีสีดำสีขาวนะคะ เสื้อน้องแฝดนะคะ สีดำสีขาวนะคะ สามารถช่วยอุดหนุนน้องแฝดได้นะคะ ใส่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ คุณหมอพรจะเอาไปคืนนมให้น้องแฝดนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุรชิต เกตแก้วสวัสดีครับพี่วัฒนานะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี น้องๆเด็กๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ เพนียดคล้องช้างอยุธยานะครับมีน้องแฝดกันนะครับ ดูได้ทุกวันดูได้ทุกคืนนะครับ แล้วก็ แยกที่นอนกันแล้ว